ค่ะสำหรับ EP นี้เราก็จะมาตั้งค่า และออกแบบโครงสร้างของแผ่นพับกันนะคะ ก่อนอื่นนักเรียนก็ต้องเปิดหน้าต่างขึ้นมาก่อนนะคะ เปิดหน้าต่างของแผ่นงานที่เราออกแบบไว้ตัวนี้ แล้วก็ให้นักเรียนคลิกที่คลิกขวาสไลด์ใหม่นะคะ เราก็จะไปตั้งค่าหน้ากระดาษตรงนี้ให้เป็นกระดาษ A4 นะคะ การตั้งค่าหน้ากระดาษก็จะอยู่ที่แถบดีไซน์หรือแถบออกแบบนะคะ จากนั้นให้นักเรียนเลือกที่ขนาดของสไลด์ ขนาดของสไลด์ก็จะเป็นการแบบกำหนดเองนะคะ ขนาดสำหรับสไลด์ก็จะเป็นขนาดของกระดาษ A4 ตรงนี้นะคะ ให้เลือกนักเรียนเลือกที่ A4 การวางแนวก็จะเป็นแนวนอน การบันทึกย่อก็จะให้เป็นแนวนอนด้วยนะคะ คลิกที่ตรงนี้ ขนาดของกระดาษ การวางแนวนอนทั้งสองนะคะ ตรงนี้ให้เป็นแนวนอนค่ะ จากนั้นคลิกตกลงได้เลยค่ะ พอเราได้หน้าต่างขึ้นมาแบบนี้นะคะ ให้เราลบช่องข้อความตรงนี้ คลิกทั้งสองช่องนี้นะคะ ให้กดลบข้อความตรงนี้ออกไปได้เลยนะคะ เราก็จะได้หน้ากระดาษตรงนี้มาแล้วนะคะ หลังจากนั้นให้นักเรียนไปที่เมนูแทรก เลือกไปที่รูปร่าง เราจะเลือกสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ให้วาดรูปตรงนี้นะคะ วาดตรงนี้ให้ลากมาถึงจุดด้านล่าง ถ้าตรงนี้เรามองไม่ชัด เราสามารถที่จะย่อขยายตัวนี้นะคะ ให้พอดีกับขนาดของกระดาษด้านล่างด้านบนเลย ไปปรับขนาดค่ะ โดยที่แถบเมนูรูปแบบตรงนี้นะคะ ให้เรามาเลือกปรับขนาด เพื่อที่จะปรับขนาดให้มีความกว้างที่เท่ากันนะคะ ปรับขนาดอยู่ที่ 9.18 ค่ะ จากนั้นให้กด Enter นะคะ เสร็จแล้วให้เรา Copy ตรงนี้นะคะ คัดลอกข้อความเพื่อที่จะวางให้ครบทั้ง 3 กลิบเลยนะคะ 3 ช่อง 3 แผ่นพับของเราเลยวางต่อกันให้เต็มเลยนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าไม่มีช่องว่างเลยใช่ไหมคะ ถ้าของใครมีช่องว่างแปลว่านักเรียนอาจจะไม่ได้ตั้งค่าหรือว่าตั้งค่าของขนาดความกว้างของรูปก็ได้ เสร็จแล้วเราจะได้ทั้ง 3 พับแบบนี้แล้วนะคะ จากนั้น จากนั้นให้นักเรียน เอาสีออกนะคะ สี่เหลี่ยมตรงนี้ให้เหลือเฉพาะเส้นไว้ก่อนค่ะ ให้นักเรียนไปที่เติมสีโดยที่จะมาคลิกที่เมนูรูปแบบตรงนี้นะคะ ไปเติมสีรูปร่างกัน เลือกคำว่าไม่เติมสีค่ะ ตรงนี้ทำให้ครบทั้ง 3 อย่างเลย ทั้ง 3 แผ่นพับเลยนะคะ ถ้าเราไม่ต้องการพื้นหลังให้เป็นแนวเดียวกัน นักเรียนก็คลิกขวาพื้นที่ว่างนะคะ อย่างนี้ ไปที่จัดรูปแบบ พื้นหลัง กดเลือกที่ เติมรูปภาพหรือพื้นผิวนะคะ ตรงนี้เราจะ มาเพิ่ม พื้นหลังกันนะคะ พื้นหลังไฟล์ตรงนี้คุณครูก็ไปดาวน์โหลดที่ ใน Google มาแล้วเรียบร้อยนะคะ นี้คุณครูก็จะเลือกสีนี้เหมือนกับต้นฉบับเลย เห็นไหมคะ ในส่วนของตรงนี้เราก็จะได้พื้นสีมาแล้ว